สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ
สวนสัตว์ขอนแก่น ตั้งอยู่ที่เลขที่ 88 หมู่ 8 ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 40280 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง ถึง 4 โมงครึ่ง ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 40 บาท ชาวต่างชาติที่เป็นผู้ใหญ่ 350 บาท ชาวต่างชาติที่เป็นเด็ก 120 บาท เด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปี สามเณร พระภิกษุ ทหารผ่านศึก ผู้พิการ ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรี สวนสัตว์ขอนแก่นยังมีโครงการให้บริการความรู้ เป็นโครงการที่จะให้นักเรียนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ธรรมชาติและอื่นๆ ค่าใช้จ่าย ค่าบัตรผ่านประตูนักเรียน 50 บาท ครูหรือผู้ปกครอง 150 บาท ค่ารถชมวิวนักเรียน 15 บาท ครูหรือผู้ปกครอง 30 บาท สวนน้ำค่าบัตรผ่านประตูเด็ก 30 บาท ผู้ใหญ่ 40 บาท ไม่รวมค่าเช่าชุด ค่าจอดรถบัสคันละ 60 บาท ค่าจอดรถตู้คันละ 50 บาท
สวนสัตว์ขอนแก่น หรือที่เดิมชื่ออุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ที่ภูเขาสวนกวางในจังหวัดขอนแก่น พื้นที่กว่า 2,986 ไร่ โดยมีการก่อตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2552 ภายใต้การสนับสนุนจาก 4 หน่วยงานได้แก่ กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จังหวัดขอนแก่น และองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการศึกษาทางด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าหายาก สวนสัตว์เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2553 และในปี 2556 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสวนสัตว์ขอนแก่น พร้อมเปิดเก็บค่าบัตรผ่านประตูโดยสวนสัตว์ขอนแก่นมีการแบ่งพื้นที่เป็น 2 ส่วนคือ การศึกษาและส่วนจัดแสดงสัตว์ โดยมีการจัดแสดงสัตว์กว่า 118 ชนิด รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ เช่น การแสดงความสามารถของแมวน้ำ การป้อนอาหารสัตว์ และการขี่รถ ATV ในพื้นที่สวนสัตว์ สวนสัตว์ขอนแก่นยังมุ่งเน้นการอนุรักษ์และศึกษาทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งยังมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น สวนน้ำที่เปิดให้บริการในปี พ.ศ. 2557 และได้รับความนิยมจากทั้งนักเรียนและประชาชนทั่วไป โดยเปิดบริการฟรีให้กับกลุ่มเด็กๆ และผู้สูงอายุ รวมถึงโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้จากธรรมชาติ
ต่อไปเป็นคลิปตัวอย่างจากสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ
恋の矢印見つめ合わない。僕リンゴ食べてみても君はキスしてくれない。恋の矢印見つめ合いたい。ガラスの靴落としても君は履かせてくれない。背中触れて振り向かせていた。私はもう白じゃない。
<laughs> ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดการเดินทางนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ